สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้สาวสก๋อยตื่น แต่เช้าเนาะ ออกนาแต่เช้า เพราะว่า เราดำนาแหละก็เลยต้องตื่นแต่เช้า บ่ได้ดำนาก็ออกแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องพาน้ำวัวน้ำควาย แต่ว่ามื้อนี้เราดำนาเนาะแต่ว่าดำแต่วานนี้พู้นแหละ คันผู้ใดเบิ่งคลิปน้องอันปีใหม่ก็สิได้เห็นเนาะ แต่มื้อนี้สาวสก๋อยก็ตื่นมาก็สิออกเนาะ ออกพร้อมกันกับปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าปีใหม่เพิ่นย่างก่อนเนาะเพิ่นสิไปขุดข่า สาวสก๋อยย่างนำหลัง ฝนก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงียบมาแล้ว โอ้เขาเจ้าดำนา เขาเจ้าสิแล้วบ่ได้ เดี๋ยวเราแบะ แบะเรือนบ่ปี ถามมาเลยยาย ทำอะไรอยู่
ผัก เก็บผัก ตกใจเวิร์ดว่าเสียง
<laughs>
สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บผักพี่น้องมื้อนี้
เก็บไปเฮ็ดหยัง
เก็บไป ทำอาหารตอนเที่ยง
<laughs> แสดงว่ามีอาหารดีเหรอ เออ
เราสิมีอาหารดีพี่น้อง
มันสิมีอาหารดีนะ
จักสิได้จักบ่ได้แหละทางเบิ่ง
ฟังเบิ่งเนาะ แต่มันสิเป็นคือจั่งเราคุยกันไว้ <laughs>
สิได้อยู่บ่ล่ะ
อืมแบบว่าฝนมาอะบ่
น้ำเสียดายอยู่บ่ดิ
บ่เอาเลยเอาล่มซ้ำแล้วมื้อนี้
ใช่ว่าฝนสิเบิดมื้อนี้
เด้บักหุ่งก็เริ่มใหญ่แล้วเด้นี่เนาะ เออ เออ อืมเริ่มหน่วยใหญ่แล้ว เริ่มเราสิได้ไปตำแล้ว เดี๋ยวเราเก็บผักกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง งามบ่เบิดเลย
ก็คือสิง่ายกว่าเบื้องนั้นอยู่ได
อู้แต่หิน
โอ้หินแดงลกขึ้นมาเบิดก่อโลด
เออพี่น้องเอ้ยพูดก็ใส่ดูเอาพูดนะเสียมบ่เห็น ตายแด้เลย
เอาได้ได้โลด
ไม่ได้เหรอ มันสิบ่ออกเบิดหาบ่ล่ะเนี่ย
ออกเบิดเหงาโลดแหล้ว
อืมตายแล้วติอีแม่คือหา
เราบ่หายดอกภาษาค่ะ เอาหลายๆสิเอาน้อยๆ
เออก็เอาเถอะ เอาออกเถอะอันแต่ละ
ซับเอารัวนะเสียบเอาแบบคือเขาเสียบมันนะฮะ พี่น้องก็สิว่าได้เนอกจากจะแม่นสั่งซาสก่อน
เอาอีกวะ
เอาอีกก็เว้ย เสียบเอาคือเฮาจกดินค่ะ อืม
คือเห็ดอากำลังเกิดใครเฮาเนี่ย
เออกระเลิก
เออก็เด้อ ว่าหรือมั้ง
เออพอแล้วพอกันละ
ผมคิดว่า ไป
เอาให้มันหมด
ไปเลยเอาเครื่องดำเลยเนาะเดี๋ยวเราไปจุ่มหน้าให้มันหายเปื่อนกัน
แม่น นี่ก็อยู่เพื่อน สาวบ๊อบบี้สายลุยเลยพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพื่อนเพิ่นบ่อยู่ บ่มีบ่
นี่ก็ไป
ป่ะ
ไปซื้อไปทั้งปีที่แหละ
ถือไปเลยก็ได้
พอน้ำเชี่ยเขาก็จังจุ่ม
อื้อหันมองไหนมีน้ำพอจังหลังเนาะทางออกมาให้มันอะ
พ่อว่าพัก
พอละ
พ่อแม่พี่น้องอู้ยน้ำสิมาสิได้แท้ฮู ขนาดมาน้ำเสียบกแน่เลยเนาะ เขาสันแห้งเขาสิได้ย่างแต่ผีผีแล้ว น้ำจนว่าขึ้นฮอด หน้าละ
ค่อยหอยแค่นี้
สัตว์ดูใหญ่เนาะ ไม่เคยดี
ระวังตกขึ้นมาก่อน
อุ้ยสองหน่วยปีเอาอยู่บ่
บ่หรอ
มาแล้วนะ มีคุ้มบ่ มีคุ้มบ่ เสียว เสียวสีอย่าง ตกคุ้มเลย ฮะ
น้ำน้ำ ดูได้ลายก่อน
เออเขาว่า มื้อนี้นี่ได้เนาะ คือมันขึ้นแต่ว่าน้ำแช่บกก็จริงแต่ว่ามันยังอันนี้อยู่เด้มันลงบ่ทัน
เพราะว่าซ้ำเก้า
บ่
เออในความรู้สึกว่ามันบกอะ
เนาะ
น้ำหวยมันบกค่าน้ำหวย
มัน เออมันแหละมันลงสามันบกบ่ทัน
มันไหลสานะเพื่อนสิไหลหันแต่เพื่อนค่าละ ว่าน้ำมันค่ายังเหอะเหอะ
ค่าตอนค่ายังเนาะ
ค่าตอนค่าเหอะ ส่วนน้อยสิเป็นเหอะแล้วจ้ะ เขาเบิ่งครัวเขาก็อยู่ดอกอะไรนิดหน่อยช่ำเก่า
เออ ซ้ำเก้าซ้ำเก้า
เยอะไป หัวไหล
โอ้บอกสมศักดิ์มันไปเหรอเว้ยมันไต่ไปพูดละ เก่งดิหมอนี่บ่คือหมอมีเนาะ หมอมีหยาน
ลูกแม่ก็เก่งขึ้นแม่
<laughs> ทั้งเก่งทั้งมืดหมดดิ
หือ
ทั้งมืดอีกต่างหาก ตีซำหนึ่งบ่หยาน
ใช่
สมศักดิ์อ่ะมันขึ้นไปนอนน้ำกูเนี่ย กูไล่มันดกมันบ่อยากลง เออด่างมันให้มันบ่ให้มันเปื้อน
ของนักเรียนดีเธอ หัวอะไรบ่ได้
โอ้ผักเกษตรเท่าน้ำก็จนแบบถ่วมหมดเลย
ไหลไป ไหล
อย่าลุกเด้ออย่าเราห่วงกระติบข้าว
เออขันลมนี่บ่ได้กินข้าวได้
บ่กินข้าวแล้ว
ซ้ำเก่า
ฮะเออดังมาใส่ๆ ฮักเอา ผักเกษตรเฮาก็จนน้ำท่วมมาได้ ดีนะเฮามาเก็บมื้อนะนะ เฮาเก็บผักมาก็สิถือ
น้ำท่วมจะสิมันแห้งงามแล้วมันก็เสร็จ มันสิยาวไปน้ำน้ำแล้วไปพักแค่ค่ะ
มันทันได้ขึ้นตอนนี้มันยังจมอยู่ น้ำกระด้างมาใหม่ สร้างมาตัวหน่อย
อ่ะ อ่า
มันหยาเพราะว่ามันมัน ตายมันก็เป็น
มีคนถามพี่น้องต้มไก่ว่าเขาจะเห็นเฮาเก็บผัก
เห็นเขาเก็บข่าเก็บตะไคร้
บ่ได้ต้มไก่ได้พี่น้องต้มเป็ด
<laughs> เจ็บเจ็บด่ะ <laughs> ฟาด เจ้าหัว ตอนอีพอใช่ไหมตะข่ายอีพอยัง
ข่อยกำลังสิเว้าอยู่เดี๋ยวนี้นี่แหละ
เออบอกแม่บอกแม่จะเอาไปหายใจวันใหญ่
เวลา เวลาผีเข้าเขาสิเอานี่ไปตีให้ออก
เออ จ้าลำซะกะเนาะ ลำมึงตีพ่อแม่พี่น้องมันเป็นตะเจ็บนะแต่ว่าผาดนะป้าตีจนมุ่นนะ
ตีจนมุ่นนะ มันก็บ่เจ็บปานใดมันนุ่ม
หนุ่มตีจ้ะ
บ่เจ็บเท่าไม้
วะ ต้องมึงอ่ะพี่
มันมีความยืดหยุ่นเด้ไหมมันแข็งโปะโปะ
เอา ไอ้ยืดยุ่นน่ะแหละไอ้ก็ไอ้ตัวเจ็บ <laughs>
ก็เจ็บหั้นแหละ ก็สิ ก็สิบ่เท่าไม้หรอกมั้งบ่เจ็บแสบ
บ่มันสิบ่เจ็บมันสิบ่เจ็บก็ต้องมามันแตกผุผุไปพุ่นแหละ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูหน้าต่อฮะ เมื่อยไหนลำหน้านี่ลูกเทพสิบ่ได้แล้วมื้อเช้านี่
มือแหละ
มือแดกมือแดกแหงมาเพิ่นว่าโอ๊ยบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอสิปิดกล่องก่อนเด้อ โอ๊ย
มามาสิใส่ให้มา
โอ้ยคือเสียวใช่ปะ มันบ่เห็นก่อสิบ่ะ
มาจะถ่ายให้ยัง
เอาซะ แต่บ่อยู่อันนั้นมันเกินจะบ่ได้เห็น
พี่น้อง เกลือก้อย
อืม
ขันคอยล่มนี่
มาหาสิซื้อซะเอามาหาสิซื้ออันนี้ค่ะ
คืออย่าง
ซื้อถุงค่ะมาเสี่ยงทำตัว เดี๋ยวสิบ่ได้กินข้าว
ทั้งธงทั้งโทรศัพท์
เครื่องโทรศัพท์เครื่องอิหยัง
ทั้งกล้องทั้งเข่าแล้วนี่
<laughs> ครบทุกอย่าง
ที่สำคัญที่สุดก็คือ เข่าได้เฮาสิบ่ได้กิน โทรศัพท์เฮาตายก็ซะ
<laughs> บอกเลยพี่เอาข่าวให้มาห้องหนึ่งไว้ได้เลยพี่
อ๋อ เขายังว่าเขาเสียมาให้เฮากินเนาะดำดังเนาะ
โทรศัพท์อยู่ที่
ตกลงนี่มันเป็นนองได้นี่พี่น้อง ขังหลุมนี่
เลิกได้ดิลูกหัวเลยหรือได้ดิ
ลูกผัวโดดแล้วนี่ ว้าย
อู้ อู้เสียวเสียว เสียวใส่เลย
คอยคอยเลยคอยคอย
เฮ้ย <laughs> มันมันไม่ห่าวใครไม่ห่าวเขาก็จะคะแนนอยู่หรอก
พี่น้องเอ้ย เห็นนะ
มันไม่ห่าวใครจ้า พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวสก๋อยตัดกะไปดำหน้าเนาะ ปีใหม่เป็นอยู่คนเดียวเอาควายไปกินยาอยู่ถ่ายคลิป เดี๋ยวสาวสก๋อยสิ ตัดกะลงไปดำหน้ากัน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะพ่อแม่พี่น้องดำหน้ามื้อนี้ เป็นมื้อที่สองนะบ้านนี้แต่ว่าสาวสก๋อยบ่ได้ถ่ายคลิป ปลดเกิบก่อนโอ้ยมันลม มันยังมาหากะไว้ค่ะ บ่ได้ตัดเอาไปให้มันเนาะ เอาบ่ได้ตัดใส่อันนั้น ฮะ เดี๋ยวไปเอากระต่ามาใส่ก็สะ เดี๋ยวไปเอากระต่ามาใส่กะกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลืมเนาะตาว่าเห็นควายก็ โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเรามาตัดกาดต่อนะ โอ้ยปวดเอว ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราสิตัดแต่กะสิเอาลงไปดำเนาะบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ลงดำหน้าแล้ว ค่าตั้งกล้องเนาะ เมื่อเช้านี้ การ์ดเต็มแม่มเต็มโอ้ ต้องไปลบถิ่มเบิด ไปหาลบ <laughs> จักสิได้ส่ำใด ความจำมันหน่อยนะ โทรศัพท์อะ โอ้โอ้คือสิหาแต่เช้าเถอะวะเออบ้า หาแต่เช้าแล้วปี โอ้ บ่ธรรมดา
ไม่ได้ธรรมดาธรรมดา
เจ้าคือสืบไก่ของข่อยแต่ป้าของปีใหม่อยู่พี่ของข่อยยังอยู่ลุ่มพี่
สองหน้านะสองหน้าได้เห็นแล้วบ่
ฮะ
ที่สองหน้าเห็นเนาะ
ใส่กาเพื่อนเด้ออย่าเปื่อย <laughs> เนี่ยมันอยู่หม่องรูปเนาะแล้วมันก็ล่มไปแล้วล่มล่มมันนี่อ่อนดินมันอ่อน หมู่บ้านในเบื้องเทิงมันแข็งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดำอยู่เทิงเนาะ ได้มากบักหลายมันได้เติบ เสียแล้วยังสนหนึ่ง มามาหอฟังเบื้องนี่ล่มเป็นล่มเฮ้ยดินอ่อน มันอยู่คนละสน <laughs> เอาที่ตั้งกล่องยายอยู่คนละสน <laughs> ผู้หนึ่งผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งป๊บปีงนะผู้หนึ่งเนี่ยต้องได้เลยเพราะอะไรไก่คันแท้เวลาแลนกันคันแท้ ผู้หนึ่งอยู่ผีผู้หนึ่งพี่นุ่นอยู่ผมขออยู่ผี การ์ดขอชิเต็มนะ ตาเด้อ การ์ดโทรศัพท์ใหม่นั่นน่ะ เต็มได้ดิโอ้ ยังวันนี้คือแค่แค่